สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับสาวมินตารักต่างวัยเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะ ส่วนพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ก็อยู่ในห้องเฮ็ดงานเนาะ มินตาสิมาเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนู เมนูป่น ถ้าย้อนแสงหน้าแหล่ๆนี่เนาะ เมนูป่นปลาดุก ปลาดุกตัวหนึ่งซื้อมาแต่เมื่อวานนี้เนาะ แล้วก็ผักสดจากสวน นึ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆ อู้ อากาศร้อนมื้อนี้พี่น้อง ร้อนคักร้อนแน่ น้ำก็ฟดแล้วแหละ บัดนี้ก็มาใส่ เอาปลาดุกลงไป อืม ทั้งซักผ้าซักแพรไปนำ อันนี้มินตาเอาอันนี้มาต้มใส่นำเนาะ สุกแล้วก็สิตักออก แล้วก็สิมาใส่อันน้ำปลาแดกเนาะ ปลาแดกตอน น้ำเบิดแล้วแต่ว่าเหลือแต่ตอนเนาะ อากาศก็เริ่มร้อนแล้ว อากาศร้อนร้อน นี่ข้าวก็คงจะสุกแล้วล่ะข้าว ปลาก็สุกแล้วเราก็ตักออกมาเนาะ บัดนี้เราก็สิมาตำ ตำบักพริก บักพริก ผักหอม หอมแดง หอมกระเทียมเนาะ ที่เราเอาไปต้มนำกันหั้นล่ะ ใส่ อ่า ผงชูรสตำใส่นำเลย อันนี้ก็คือหมากฮุ่งยิ้ว มินตาสิลวกหมากฮุ่งยิ้วกินเนาะ น้ำฟดละ ปลาดุกตัวหนึ่งซื้อมาอัน สามสิบห้าบาทเนาะ สี่ขีดเนาะ โอ้ ร้อน พอดีตักออกมาใหม่ๆ ปลาดุกอ้วนๆ มันสุดเลย ใส่ผักหอม ใส่น้ำปลาร้า น้ำที่เราต้มหั้นเนาะ ลองมาชิมเบิ่งบัดนี้ ยังบ่ทันได้ใส่อัน อ่า น้ำปลาเทื่อ ย้านมันเค็ม อ่า เสร็จเรียบร้อย แล้วก็พร้อมผัก ผักสดจากสวนเนาะ อันนี้ก็ ต้มหมากหัวงิ้วกินนำเนาะ <laughs> คิดอยากกินก็เลยต้มเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราเก็บมามื้อวานนี้ แล้วก็มื้อนี้เก็บอีกสองหน่วยเนาะ ย้านมันอั่นแก่เนาะ กินบ่ทันก็เลย อ่า เอามาต้มเลย กับข้าวก็สุกแล้วเนาะ อันนี้ผักสด อันนี้ป่นปลาดุก อันนี้ต้มหมากบวบ เอ้ยบ่แม่นเว้าผิด อ่าหมากหัวงิ้ว พร้อมกับข้าวเหนียวร้อนๆนะจ๊ะ บัดนี้เราก็สิไปเอิ้นพ่อใหญ่สำริดมากินข้าวเนาะค่ะ
โพใส่สิเตยม่วน
เฮ็ดงานอยู่นี่
ม่วนม่วนชวนชวนพี่น้องฟ้อนใส่จังหวะ
สบายดี
อ้าว สบายดี
<laughs> พร้อมกินข้าวแล้วไป
เอากิน กินใกล้จะแล้วแล้วล่ะแต่ว่าเหลือเหลืออีกประมาณสักสิบกว่านาทีก็แล้วกินก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดใหม่
โอเค ไปไปกินข้าวบัดนี้
โอเค เดี๋ยวตามออกไป
กินข้าวอิ่มจั่งค่อยมาตากผ้าเนาะทุกคน <laughs> อากาศร้อนแรงมื้อนี้ อันนี้ปั่นใส่ ตู้ แล้วก็ที่เหลือนี่ มินตาซักใส่มืออันนี้ซักมือ เนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เด้อ จั่งใดก็ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวมินตากับตาสำริดเนาะ <laughs> อ่ะมื้อนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย
ครับผม สวัสดีครับ